ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับ JNCI Channel นะครับ <laughs> วันนี้ก็อยู่กันในเกม Paint The Town Red นะครับ เกมนี้แม่งโคตรเท่อะเห็นเขาเล่นกันเฮ้ยแม่งเกมนี้มันนานแล้วดิ แล้วผมก็ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะเล่นให้ดูสัก2 map แล้วกันนะ เพราะผมก็เล่นเก่งอะเนาะน้องๆอยากเล่นนี่เฮีย กูยังไม่เคยฆ่าใครได้หมดทุกคนเลยนะ ถ้าเราฆ่าคนไม่ได้จนแบบยังไงถ้าเราเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราฆ่าคนใน map นี้จนครบนะครับ ประมาณ60กว่าคนนะ มันแล้วแต่ map ด้วยไง ถ้าฆ่าครบแล้วเราก็จะ เหมือนแข่งทำเวลาอะไรเงี้ยครับ อะไรแบบเนี้ย แต่ผมก็ไม่เคยเล่นผ่านหรอกไอ้จัด <laughs> ไอ้แค่มันยากอะคือมันฮิวไม่ได้นะผมว่าไม่รู้เหมือนกันอะไม่เคยดูคนอื่นเล่นว่ะ เคยดีแต่ผมลืมไปหมดแล้วว่าขี้เกียจไปหาดูก็เลย มาโหลด มาเล่นให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ก็ขนาดเกมนี้ก็ประมาณ2จิกนะครับ ผมจะสอนโหลดในคลิปหน้าไง ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปก่อนๆนะครับผม เพื่อให้ผมดีใจหน่อย ผมเพิ่งทำนะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะครับ ผมจะ คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวผมจะปรับปรุงแก้ไขให้ โอเคไหมโอเคนะ โอเค แล้วก็ไป เอาไหนก่อนดีวะ ผมว่าผมจะเล่นอันนี้ก่อน <laughs> บาร์นักขี่จักรยาน ชื่อมึง what the fuck มากทุกคน <laughs> ขออภัยในคำหยาบครับ <laughs> ทุกท่านเคยดูป่ะ15 นาทีไอ้สี่คิงอ่ะแม่งเหมือนในนี้เลย ทุกท่านน่าจะชอบนะแม่งโคตรมันอ่ะกระทืบไล่กระทืบคนอ่ะแม่งมันมาก คือเราจะเป็นตัวเปิดอ่ะอีก60กว่าคนก็อีก60กว่าคนก็จะลุมเราเว้ย นี่กูจะเปิดใครก่อนดี เปิดไอ้หน้าหีนี่ก่อนแล้วกัน เปิดใครดีวะ กูขึ้นไปเปิดข้างบนแล้วกัน โอเค เอ้ามึงเป็นอะไรกันวะ เฮ้ยมึงใจเย็นดิกูยังไม่ได้เปิดใครเลยทุกคนไอ้เหี้ยกูกลัวแล้วลูกมาดิ ต่อยสลบไปดิ ขว้างใส่หัวไปดิหน้าหี ขว้างใส่หัว ขว้างใส่หัวเฮ้ยกระโดดกระโดดหลบแบบมีสไตล์ ชุบ ฟาดไปดิโอ้ย เว้ยอีดอกปาใส่หัวกูอีดอกนี่ ก็ต้องสมควรโดนไปแล้วมึงอะไอ้ดอก เอาไปเลย กูให้กูแจกเก้าอี้ฟรีทุกคน เอ้ยมึงใจเย็นๆดิเพื่อนกูแค่ปาเก้าอี้ใส่เอง ชีวิตจริงก็ไม่แปลกหรอกโดนกระทืบตายกูว่า เอ้ยคว้างไปเลย คว้างไปเลยไอ้สัตว์คว้างไปเลยดิเฮียคว้างไป โอ้ยติดเก้าอี้เหี้ย เอาส้นตีนไปทักโลกไป ไอ้คู่นี้กูช่วยเปิด คุยแล้วเราเว้ยกระโดดแบบ assassin มึงเป็นอะไรกันเนี่ย ไอสัตว์เอ้ยตายไปเถอะมึงอะ มึงไม่เข็ดกูเหรอมึงไม่เข็ดใช่ไหม อุ้ยกูโดดหลบแบบ assassin นี้กูได้มีแล้ว เมื่อกี้คนไหนนะจะทำกูได้เดี๋ยวกูขึ้นไปหากูมาหามึงแล้วเพื่อน แทงหน้าแบบสัตว์ เอาส้นตีนหุ้ยหลบได้หลบส้นตีนกูได้ยังไงนี้ เอาส้นตีนไปแดก โอ้ย โอ้ยหุยชุบ ก็ตาย เฮ้ยกูหมั่นไส้คนเล่นดนตรี <laughs> กดกูหมั่นไส้คนเล่นดนตรี เยสมีกดย่อฮะ ลาลาลาเรามาเต้นกันทุกคน ฮู้เต้นกันปัญญาอ่อนเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเปิดมึงต่อไอ้สัตว์มึงโดนไอ้เหี้ยโล้นเอ้ยโอ้ยเหี้ยว่าไม่โดนมันหามาแล้วทุกคนปาไม่โดนปาไม่โดน เอาไม่ โอ้ยข่วยเอ้ยกูปาโดนแล้วมั้งเนี่ย มาเก้าอี้ เอาแชร์มาตีหัวพ่อมึงนี่แน่ นี่แน่ไปแล้วตีแล้วก็วิ่งดิรอเหี้ยอะไร รอเหี้ยอะไรแล้วทุกคน พอระเบิดไปแล้ว เอาส้นตีนไม่ได้ไอ้หน้าหี กูนึกออกแล้วกูจะปล่อยพลังใส่ใครอะ เรามีอันติแล้วทุกคน กระโดดกูนึกออกแล้ว ก็คือกดตัว R กดค้างนะแล้วเราก็ทำการเลื่อนเมาส์มันก็จะการใช้อันตินะ มาแล้วกูรู้แล้วกูจะใช้ใส่ใคร เอาไปเลยโอ้มกูให้ไอ้สัตว์กูให้ ขอยืมกีตาร์หน่อยเพื่อนเอาไปเล่นเอาไปเล่นให้พวกนี้ฟัง เอาไปเล่นเพราะกูเล่นเพราะไหม ไอสัตว์เอ้ยเฮ้ยมันมามันเข้าด้านหลังกูกูเห็นไอ้โง่ กูเห็นไอ้โง่ กูเห็นไอสัตว์อย่าห้าวไอสัตว์ขอร้อง ขอร้องขอร้องอย่าห้าว ไอสัตว์อย่าห้าว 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 โอ้ยกูโดนตีกูวิ่งเลยจังหวะนี้ ใครนะ เป็นเฮียกันแล้ว เอาไปดิกูให้แชร์ไปดิ กดแชร์ให้กูด้วย ถีบแชร์ ถีบหน้ามึงไงสัตว์ เดี๋ยวเล่น <laughs> พูดคำหยาบเยอะกันแล้วนะกูเนี่ย <laughs> พูดทุกคลิปเลยอ่ะ เอาพูดทุกคลิปเลยอ่ะขว้างใส่หัวไปดิแล้วมึงจะทำไมเล่ากูพูดแล้วหนักหัวพ่อมึงเหรอไอสัตว์ ไอสัตว์ โอ้ยมันลุมมันลุมมันลุม มันลุมไอ้หน้าหีนี่มันลุม เอาส้นตีนไปแดก มึงด้วยเอาตีนไปแดกอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมกูถามไม่ตอบด้วยนะ <laughs> มันไปตอบได้ไงเล่า ไอสัตว์เอ้ย กูนี่โหดสุดในบาร์แล้วกูไม่ได้โม้หรอกฟาดซ้ำไปไอสัตว์เดี๋ยวแม่งลุกขึ้นมาคว้างไอเหี้ยคว้าง เป็นเหี้ยอะไร ไอสัตว์เอ้ยอุ้ยมันต่อยกูมันต่อยกูเดี๋ยวกูตายกูไปแล้ว เอาแก้วไหมกินน้ำไหมไอสัตว์อุ้ยอุ้ยกูจะตายแล้วอีกหน้าหี มันแค้นกูเลยวะ คว้างใส่หัวกระโดดหลบแบบแอสซิน วิ่ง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  ใครหิวน้ำมั่งไอ้เหี้ยนี่หิวน้ำกินไหมเพื่อนน้ำน้ำไอสัตว์กินไหมกูถามโอ้โหมันขึ้นมาเต็มเลยโดดลงดีรอยเหี้ยอะไร เอาเก้าอี้มาหนึ่งตัว ขว้างขว้างไปเลย กูจุก กูใส่จุก เฮ้ยเอาหิวน้ำสงสัยจะหิวน้ำกูให้น้ำ หิวน้ำไหมไอสัตว์ โอ้โหมาเต็มเลยกูโดดไปแล้ว แน่จริงก็มาดิไว้ไว้ไว้ขึ้นไม่ได้ดิ ไอ้เฮียนี่อะไรเนี่ย เป็นเฮียอะไรไอสัตว์มึงต่อยอะไรมึงต่อยอะไร มึงต่อยเฮียอะไร ทีมแล้วก็วิ่งโอ้ยโอ้โหมาเต็มเลยทุกคนมาเต็มเลย มาเต็มเลยเฮียมาเต็มเลยมาเต็มเลย มาเต็มเลยแล้วมึงเป็นเฮียอะไรจะลุมเหรอ กินน้ำมาโอ้ยกูตายเลยขุงกูเลยจะส่งน้ำให้มันกินเลยทุกคนไอ้เหี้ย โอ้ยหัวร้อนเว้ย โอ้ย ต้องตัดไปอีก map หนึ่งแล้วกันนะไปกันเลยครับก็ <laughs> เรามาอยู่ใน map ใหม่กันแล้วนะทุกคน เป็นไงล่ะเจ่มไหมเล่าสวยนะผมว่า อยู่กับทะเลอันแสนงามมึงดูน้ำดิน้ำยังเหลี่ยมเฮ้ยสำหรับเกมนี้สำหรับคนเหลี่ยมแต่กูไม่ได้เหลี่ยมนะทุกคน สำหรับเพื่อนเหลี่ยมๆก็มาเล่นเกมนี้กันด้วยนะครับทุกคน ก็กูจะทำเสียงทำนี้ทำไมอ่ะ เอ้ยเราจะเปิดให้ก่อนดิเปิดที่นี้ก่อนแล้วกัน ไม่โดนเลยโง่วิ่งไปเลย เอาแล้วเป็นผู้หญิงด้วยกูทำผู้หญิงวะ มึงทำไมล่ะเอาไหม มาดิ ซ้ำไอสัตว์ตีหน้าซ้ำไปดิ ฮัลโหล motherfucker มันเปิดกันแล้ว มันมา ไอสัตว์ล่วงไป ไม่ขึ้นมาหรอกไอควาย เออ โหมากันเต็ม เฮียแล้วมันจะลุมกูเฮียแล้วมันจะลุมกูกระโดดแบบ assassin วู้ เบอร์ลิ้นก่อนหนึ่งทีแล้วก็ชาร์จไอสัตว์ตายไปดิเฮียโคตรอินนะเล่นเกมนี้บอกเลย ลงมาดิไอสัตว์เอ้ยกูให้หมดนี่เลยมามามาเฮ้ยมันลุกขึ้นมึงก็ซ้ำไปดิวู้ วิ่งหนี มามามามึงกับกูตัวแทงไอสัตว์อุ้ยพังแล้วอาวุธพังแล้ววิ่งหนีดิรอเฮียอะไร เอ้ยกูติดหินไอสัตว์โอ้ยกูติดหิน เอาดิหิวน้ำไหมกูให้น้ำเอาไปดิมากูได้ดาบแล้วเอาดาบมา มา ไปเร็ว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 มากูให้หมดนี่เลยเข้ามา ไอสัตว์ ไอสัตว์ตายไป ไอสัตว์ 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 ไอสัตว์ไอสัตว์ตายไป มันมาแล้วมันมาแล้ว ฆ่าไปดิ ต่อยต่อยกระทืบกระทืบไอ้เหี้ยโหดมาก เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว กูไม่มีอาวุธกูไม่เอาบวกตัวกูต้องมีอาวุธ อาวุธมา เฮ้ยใช้ไม่ได้วะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมีสั้น ไว้จวกไว้จวกมาดิมาดิ มาสามคนเลยกูให้พร้อมมาเลยมา มาไอ้เหี้ยนี่ตายหน้าแดง <laughs> เขาอายอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เอ้าแทงไปดิอุ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไอ้สัตว์ไม่โดนหรอก กูส่งของไปให้เพื่อนก่อนเอาเพื่อนเอาไป กูให้ปืนให้มีด มาสัตว์เดี๋ยวกูไปหามึง กูมาแล้วฮัลโหล motherfucker แทงหน้าไปดิ ไอสัตว์ แทงคอ ไอ้เหี้ยโอ้ยกูโดนติดกระโดดหลบแบบ slow motion ไปแล้ววิ่ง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  คุยวิ่งแล้วก็วิ่ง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 ไอ้เหี้ยมันมาแล้วเหี้ยมันมาแล้วเหี้ยมันมาแล้ว นี่กูจะปล่อย ulti ใส่พวกมัน นี่นี่นี่ต้องช็อตนี้โป้งลอยล่วงน้ำไปเลยพวกโง่ กระทืบกระทืบ กระทืบกระทืบอู้วิ่งวิ่งเก็บคนน้ำ เฮ้ยกูใช้ ulti ว่าวอะมันก็ไม่ได้โดนแรงเนาะ ไอสัตว์ห้าว โอ้ยไม่โดนหรอกควายโง่เว้ยโง่จริง เอาเผื่อเพื่อนหิวน้ำมาเพื่อน กูแบ่งปันมึงกูกลัวมึงหิวน้ำเอาไป เอากูแบ่งน้ำให้ดีๆนะมึงเป็นอะไร หิวน้ำไหมโห มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มีมีดไหมมีมีดไหม มาเพื่อนหิวน้ำ ฟาใส่เฮี้ยนี่เลย โอ้โหเต็มขาไป ถีบไปดิสัตว์เอาส้นตีนไปแดก ไม่ชอบแดกข้าวชอบแดกส้นตีนโอ้ยเหี้ย มาแล้วมาแล้วกระโดดกระโดดแบบ Assassin's Creed เฮ้ยกูได้มีแล้วมา โหมึงมากันเต็มเลยเหรอ ขึ้นมาดิกูแทงเรียงตัว ไอสัตว์แทงเรียงตัว เออมันมาแล้วเดี๋ยวกูล่วงน้ำกูค่อยๆเดินเนาะ กูเอ้ยกูฟางมีใส่แล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เอาไม้พายมา เฮ้ยค่อยๆเดินเฮียเดี๋ยวล่วงน้ำไอสัตว์ขี้เกียจเริ่มใหม่ โหไอเฮียเดี๋ยวล่วงน้ำโอ้ย โอ้ยมันมาแล้ว กูวิ่งแล้วไอ้โง่กูวิ่งแล้วไอ้โง่ เดี๋ยวมันก็ล่วงน้ำกันเองเชื่อกูไหม <laughs> เชื่อผมนะทุกคนเดี๋ยวมันก็ล่วงน้ำกันเองนะกูดูทรงแล้ว มาดิ มาเพื่อนกูหิวน้ำเฮ้ยมันถล่มไอ้เหี้ย หิวน้ำไหมทุกคนเอามีดมา มีดหมอไอสัตว์มีดหมอ <laughs> เฮ้ยวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยแทงไม่ตายไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่สักยันแน่เลย นี่แทง ไอสัตว์แทงดิแทงเข้าท้องไอ้เหี้ย มาแล้วมาแล้วแทงหัวโล้นแทงหัวโล้นแทงหัวโล้นไอ้เหี้ยนี่หน้าเละแล้วโอ้โหมันเต็มเลยเหรอมาดิกระโดดข้ามหัว ไปแล้วนิ่งหนีไปแล้วกู โอ้ยตายหมดเลยวะ ไม้พายมา มาไอสัตว์ห้าวห้าวกันเหรอพวกมึงอะขึ้นมา โอ้ยโดนหัวไปดิ เอาอันติไปแดกปุ้ง อยากเห็นคนไทยบินได้ บินสมใจมึงแล้วดิ หิวน้ำไหมล่ะ ไปแล้ว อุ้ยควางใส่หัวหนึ่งทีกูวิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วละ อินมากกับเกมนี้แม่งมันจริงทุกคน ไอ้เหี้ยอินแล้วเราไปใช้ชีวิตจริงก็ไม่ใช่นะ ห้าวะ ไอสัตว์ห้าวะ โอ้ยกูทีมมันปิวเลยทุกคน ไอสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วงน้ำเกือบลงน้ำอีเวนอุ้ยฉลาม ฉลาม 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 เอ้ยมึงไม่บินนะบินไปดิเหี้ยส้นตีนกูพิทักษ์โลกจริง ไปขึ้นกันเบลอละ ยาฮูไอพวกเหี้ยนี่มันตามแล้วเฮ้ยมีดาบเดี๋ยวกูทิ้งไม้พายก่อน มากูจะไปฆ่าให้หมดบาร์เลย เอาไอ้เหี้ยนี่ยืนต่อยกันกูช่วยเองเพื่อนรัก แทงซ้ำ มาแล้วกูมาหาพวกมึงแล้วกูมีดาบกูไม่กลัวแล้วเว้ยแต่ว่ากูตกน้ำตายนี่จบเลยนะ มา ไอสัตว์ไอสัตว์แทงไปทีละตัว มาดิ มาดิ ว้าวว้าวถีบ ดีสปาร์ตาพุ่งไปเลยไอ้พวกโง่ ล่วงน้ำกันไป กระทืบซ้ำไอสัตว์เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวฟื้น เฮ้ยมึงวิ่งไปไหนให้กูถีบก่อน โอ้ยมันบล็อกมันบล็อกกูไปแล้ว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 เดี๋ยวกูตายนี่เหี้ย โอ้ยชิบหายแล้วมันวิ่งมาตรงนี้กันเต็มเลยทุกคน ไม้พายมา กูขอไม้พายเดียวฟาดหน้าไอสัตว์ โอ้โหหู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 จะตายเหี้ย ว่างมาดิหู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 กูลัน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 ยาวยาว เดี๋ยวตาย กูจะตายแล้ว โอ้ยกูเกือบตายเหี้ยขว้างเกือบโดน เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว what the fuck เอ้ยกูวิ่งกูไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ยวิ่งไปจุก จุกเอาไหมว้ายเกือบตาย <laughs> ขออภัยในคำเสียงดังนะทุกคน กูกลัวตายจริงนะเนี่ยเฮียนี่แม่งมีดาบอะ มึงจะชาร์จเข้ามาใส่กูอย่างเดียวเลย ไอสัตว์โอ้ยมันไม่ตายเฮียไม่ตายทีวะ ไม่ตายทีวะ กูวิ่ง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  จำไว้เพื่อนรักเราต้องวิ่ง มาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยมึงไม่เป็นอะไรเลยอ่ะเฮียมันไม่ประตายวะ เฮียแล้ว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 หาอะไรคว้างใส่มันดิ มีไม้ไหม เฮ้ยใช้ไม่ได้เลยอ่ะเฮีย ชิบหายแล้ว โอ้ยกูโดนเฮียนี่ไล่ฆ่าว่ะทุกคนไม่มีเฮีย มาไม้พายกูมาไล่สัตว์ มึงฆ่ากันเองดิมึงจะมาฆ่ากูทำไมวะ โอ้เครียดว่ะ เสียงไม้ระเบิดแล้วมั้งเนี่ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาดิลงมาดิ กูจะจ้วกหน้ามึงมาตายเป็นตายวะถ้าตายก็จบไม่เป็นไร ลูกผู้ชาย เออสวย ไอสัตว์สวยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไปเอาดาบวิ่งไปดาบ เฮ้ยกลัวดาบไม่ได้เฮียกลัวดาบไม่ได้เฮียเอ้ย มากูวิ่งตัดไปเลยกัน มาดิ ว้ายเกือบตายเฮ้ยความไม่โดน มัวแต่ประมาทวะ โอ้ยดาบพังไอ้เหี้ยดาบพังแล้วชิบหายแล้วกู เอาไงดี ไปแล้วกูถีบเพี้ยนี่ก่อนแล้วก็วิ่ง มากูรออันติอยู่นะ อันติต้องมาแล้ว เฮ้ยมีดาบไหมอ่ะเฮ้ยขอดาบหน่อย กูขอดาบหน่อยเพื่อน เฮ้ยมีอาวุธที่ใช้ได้ไหมเนี่ยอาวุธอาวุธอาวุธ เอ้ยมันอยู่ไหนวะนากูได้แก้วละ เอาแก้วไปแดกดี วู้เอาแก้วไปแดกดี กูใช้อันติอะไรเฮียไม่ได้เลย เฮ้ยมีเฮียอะไรให้กูมั่งไหมเนี่ยแม่พงแม่พาย เออกูได้มีละหมาไอสัตว์ไอเฮียห้าวห้าวันดีเนาะ กูมาละ จวกจวกตายสัตว์ตาย ไอเฮียอะไรกูต้องนาน เฮียละ ตายเป็นตายวะทุกคน อุ้ยแทงไม่โดน มาดิเออ วู้ มาเอาอันติไปแดกไอสัตว์ มากูจะชนะแล้วลงมาดิ มาเรามาไฟกันลานประหารมาไม่ใช่ลานประหารหรอก มากูพร้อมแล้วกูจะชนะกูต้องชนะแบบนี้ให้ได้ ไอเฮียตาย ตาย หนีทำเฮียอะไร ทำเฮียอะไร ไอสัตว์หนีทำไม ไม่หลบได้มันหลบได้วะเฮียแล้วเฮียแล้ว อาวุธก็ไม่มี โอ้โหมากันเต็มเลยโอ้ยกูจะชนะมั้ยเนี่ยโอ้ย ดาบมา โอ้โหดาบมา เอ้ยกูจะตายแล้ว มีสติมีสติเขาไว้จอน เออมีสติไว้ เออ อ้าวกูตายเฮียกูจะชนะแล้วเลยอีกสี่อีกห้าคนเฮียเออ ตายโอ้ยกูเกือบชนะแล้วกูเล่นอย่างมันเลยทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนรถนะครับถ้าทุกท่านอยากเล่นแบบนี้แม่งโคตรมันจริงๆ เอ้ยนะอีกอย่างเกมนี้เปลี่ยนภาษาได้เลยนะ ดูท่านไม่รู้ไง เมื่อกี้มันมากจริง ไอ้เหี้ยถ้าเลือดกูเหลือเยอะนี่กูชนะแล้วกูไม่อยากเดี๋ยวพูดหรอก ก็เป็นไงบ้างครับถ้า รับชมคลิปนี้คลิปแรกก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับผม ก็ไงขอรับชมคลิปนี้แบบมีความสุขนะครับก็ ผมอธิบายผิดพลาดกันใดก็ขออภัยด้วยนะครับพูดคำหยาบเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็พูดเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้ด่าใครหรอกไม่ได้ด่าใครเลยกูไม่ได้ด่าใครนะไอ้สัตว์นี่ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ